อู้ยังเหรอ
ต้องมีคนออกไปตีอ่ะ
ไม่มี มีวะ ไอชิ้น อู้เลยหน่อย มึงยังไงเหรอ โอ้ยเหี้ย ต้องข้ามมาวะ
หลวงโพงหลวงนี่จ๊ะ โพงโพงหลวงเนาะจังหวัดลำปางครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อ่านะครับ อาคารท่าสถิตในดวงใจไทยตราบนิรันดร์เป็นท่าพระราชกรณีกรณียกิจ ของสมเด็จพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงงานในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย
ที่ถามว่าเชียงใหม่แล้วกัน
ซ้ายมือซุ้มดอกโป่งครามจะออกดอกเป็นสีม่วงตลอดทั้งปีตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกแล้วนะครับ
กล้องแม่งไม่โฟกัส
บ้านเรือนไทยในสมัยอยุธยาพร้อมกับศาลาริมน้ำ
อยุธยาเลยนะ
สวนเกษตรที่นี้จะเป็นจุดจอดที่หนึ่งนะครับ แต่ เราไม่จอดนะครับ
ที่มึงมีป่าด้วย
นะครับแล้วก็ รอ สิบห้านาทีจะมีรถเวียนมาครับนะครับกับพลังงานทดแทนพร้อมกับมีปลูก ดอกไม้ตามฤดูกาล
อยากดูหมีวะเฮีย ยกถ่ายคลิปนานจังยก โคตรบ้ากล้องเลยน้อง
อาคารซ้ายมือตรงนี้เขาเรียก อาคาร
อยากเป็นนักบินอวกาศ
อ่ะด้านหน้าตรงนี้ครับจะเป็นจุดจอด ที่สองนะเป็นจุดจอดที่สองแต่เป็นไฮไลท์จุดที่หนึ่งก็คืออาคารเรือนกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่มี กล้วยไม้พันธุ์มากมายหลากหลายสายพันธุ์มีกลิ่นหอมด้วยแล้วก็นะครับอยู่ภายใน ห้องแอร์ครับที่ควบคุมอุณหภูมิ สิบแปดถึง ยี่สิบเอ็ด องศาจุดนี้จะเป็นจุดจอดที่สอง ใครสนใจก็สามารถลงชมได้ไปเลี้ยวซ้ายก็ถึง
คอยลงไปเหรอ
ถึงลานราชพฤกษ์อะที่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 คนเอาไว้แต่งเอ่อเอาเอาไว้ไอ้ก็ถ่ายรูปอะ ที่ตรงไปนี่เลี้ยวซ้ายถึงถึงถึงลานราชพฤกษ์เลย เอาลงด้านนอกโอเคโอเค อ่าอันนี้คนว่าซุ้มดอกโป่งครามครับตอนนี้กำลังออกดอกเห็นไหมทางด้านสีแสดเนี่ยทางด้านซ้ายมือตัวเนี่ยคน ทีนี้กำลังเริ่มออกแล้ว ขวามือตรงนี้เขาเรียกว่า สวนไม้ผลต่างๆนะครับ
อุ้ยมีคนอยู่เต็มเลยว่ะ สวัสดีครับ
ซ้ายมือตรงนี้เขาเรียกว่าสวนสวนจากประเทศเกาหลีใต้เนี่ยสวนจากประเทศเกาหลีใต้
ยงไปดูแพนกวินวะ
ซ้ายมือตรงนี้
ใหญ่มากไอ้น้อง
เขาเรียกว่าอาคารโลกแมลงเป็นแมลงที่มีชีวิตทั้งหมดเลยนะฮะ
ไอ้
พวกตั๊กแตนปีกไม้
<laughs> โคตรเหี้ย
ผีเสื้อตั๊กแตนใบไม้แมงป่องเรืองแสงมีเนี่ยนะนี้หมดเลย ด้านด้านหลังจะมีเป็นสนามเด็กเล่นครับสำหรับ ต่อไปครับจะเป็นโซนที่สองโซนศิลปะและวัฒนธรรมหรือว่าโซนของสวนนานาชาติทั้งหมดมียี่สิบสองประเทศยี่สิบสามสวน ซ้ายมือสวนจากประเทศลาวจำลองมาจากวิหารวัดเชียงทองจากสปปลาว ด้านขวามือตรงนี้เป็นของประเทศอินโดนีเซียจะตกแต่งในสไตล์บาหลีพร้อมกับมีการจำลองพุโลพุทโธ ด้านหน้าของประเทศสเปน ซ้ายมือของประเทศอินเดีย นี่คือ พระพิฆเนศปางปัญจมุขนะครับถือว่าเป็นเทพแห่งการแห่งความสำเร็จนะครับในการขอพร ซ้ายมือของประเทศเนปาลจำลองสวนเทือกเขาเอเวอเรสต์และก็สวนลุมพินีวันขวามือตรงนี้ เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามอีกหนึ่งจุดคือของประเทศเบลเยียมตกแต่งด้วยรูปก้นหอยประดับด้วยสับปะรดสีแล้วก็หญ้าเทียม รวมไปถึงทางโซนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ประเทศภูฏาน และจะมีสถาปัตยกรรมอยู่ทางด้านขวามือด้านในจุดนี้จะเป็นจุดจอดที่สี่แล้วซ้ายมือตรงนี้จะได้จะจะได้เห็นลานราชพฤกษ์นะครับเอาไว้ถ่ายรูปนะครับพร้อมกับนะครับวิวทิวทัศน์ทางทางเดินขึ้นหอคำหลวงที่สวยงาม ขวามือตรงนี้ของประเทศ เคนยาถัดมาจากของประเทศจีนอันนี้ก็ถ่ายรูปงามอีกจุดนึง อันนี้คือเป็นสถาปัตยกรรมในราชวงศ์ถังนะ ซ้ายมือตรงนี้เป็นจุดจอดพิเศษที่ถ่ายรูปวิวทิวทัศน์หอคำหลวงโดยเฉพาะเลย
อู้สวยอ่ะ
สามารถลงลงได้เหมือนกันลงได้เหมือนกันของประเทศเนเธอร์แลนด์ ตกแต่งด้วยกังหันลมรองเท้าไม้นะครับตรงข้ามตรงนี้จะเป็นของประเทศเวียดนามมาเลเซียญี่ปุ่นกาตาร์และก็ตุรกี ซ้ายมือตัวนี้จะเป็นจุดจอดที่ห้าหอคำหลวงเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาในขั้นสูงสุดเลยนะครับ
เฮ้ย
ซึ่งเมื่อก่อนเขาใช้ว่าราชการแผ่นดินในกษัตริย์ในสมัยโบราณนะครับและเป็นไฮไลท์เลยนะครับ
ไวเลส แถว
สำหรับหอคำหลวงนะครับ จะได้เห็นทิวทัศน์ทางด้านข้างของหอคำหลวง และเป็นฉากหนึ่งในละครเรื่องเพลิงพระนางด้วย ที่หกแล้วเป็นไม้ฟอกอากาศทั้งหมด
นี่คืออะไร
อากาศบริสุทธิ์แล้วก็เย็นด้วย ของอุทยานหลวงได้ทั้งครบทั้งหมดเลย สามร้อยหกสิบ องศา
ไหนอะตรงไหนอะ
นี่ครับสกายวอล์กบนหัวนะ อ่าถ้าใครชอบปลูก พวกกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสมันอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้ครับนี่ Desert House พืชทะเลทรายทั้งหมดเลย
นะจ๊ะอินเตอร์
นี่จุดจอดที่เจ็ดแล้วดงกุหลาบ
งานนี่ตัวกัน อ๋อ
ซ้ายมือตรงนี้เขาเรียกว่าสวนชมบุปผาจะปลูกต้นไม้ตามฤดูกาลครับแล้วก็มีบันไดให้ถ่ายรูปด้วย ทางเดินลาดลักบาทแล้วก็ หอคำหลวงได้ได้ทั้งหมดเลย
อ้ายห้อง
สนุกเป็นบ้าเลย ขดนุกแหมบอกเลย
ดูมาอ่ะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่คิงตันเลยเขา
ได้ เอาเป็นไฟ
หนังเนี่ย
นี่ไปถ่ายท่านนะ ไปด่าครูก็เสือไปไปยืนถ่ายก็เสือไป เอ็ม รูปอะไรครับพี่ พี่เอารูปอะไรครับ หยาบคายเฮีย มันไปไหนแล้วอะ
ไปเลย
หาต้นไม้ไหมอะ
นี่นะครับ มามาดู ไอ้พวกนี้เล่นเกมนะครับ
ไอ้คีนรอตัวเอ๊ะหาตัวถอดทิ้งแล้วไปด้วยคนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมมาคนเดียวแล้วครับพี่
โอเคครับ อย่าซูมไกล
เฮ้ยไปไหนกัน
เราจะไปทัวร์นะครับ
ให้บุญ แต่ว่าคิน ทำไมต้องชูสองนิ้วเลยไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเราจะเดินทัวร์นะครับผม ซูมใกล้เกินได้เนี่ย
คลิป TikTok สวัสดีหน่อย
เดี๋ยวห้าจะดังนะเพนไปท้ายนัก
กะ
อืมเดี๋ยวห้าจะดังเกิน
เออพาคินหันหน้าหน่อยคิน TikTok TikTok
โอเคครับ
เหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะ
เหนื่อยมากครับทุกคนวันนี้เราก็จะไปทัวร์นะครับ
เห็นตักฝรั่งแล้ว
ฮัลโหล What are you doing?
Hello.
Where you are come from? พาคินครับเกิดอะไรขึ้นครับ เรา
เราขึ้นมาเหนื่อยมากแต่แบบมันไม่มีทางลงนะครับตรงนี้ คือเราจะไปตอนนี้เรากำลังจะไปชมที่หอนั่นนะครับผม เป็นวัดเนาะใช่ไหมพลอย
ครับ
เราจะไปที่นู่นใช่ไหม
ฮะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
ตัดภาพอ่ะ
<laughs> ขอโทษได้ก่อนติดไปขอโทษขอโทษได้ก่อนขอโทษได้ก่อน
อ๋อเจ้าเจ้าไปไหนเหรอ
ไปไหนมานี่สู
เดินมาเนี่ย
กะ
เดินเรื่อยๆ
อืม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 
เหนื่อยกับภาค
อืมอืมอืม
บลักหาตังค์
สลิด <laughs> ขยันเดินจ้าดมีคิมขนาดขึ้นแขนนี่ยังเหนื่อยอะ
จริง
แห้งว่ะมันได้กี่เข้าวะ
จากผมแปลว กลายเป็นผมง้อละ
พี่คิมครับ พี่ไปไหนครับพี่ อู้แน่แน่
หลังนี่ก่อนไหวละ ไปเติมพลังกัน นะ
ใคร
อยากขนมไหมครับอ่ะ กล้วย
อ๋อ อ๋อ ขนมนี่
น่ากับนี้ต้องมองว่า
ไปเพื่อน นี่ไปไหนกันนี่
ไปข้างหน้า
ข้างหน้าเหรอครับพี่
กูเหมือนคนแก่มากอะ
ถ่ายแล้วด้วยได้ไหม ถ่ายแล้วด้วย
เห็นกูถ่ายวิวกูไม่ได้ถ่ายคนขนาดตัวกูไม่มาถ่ายเลย
เอ้า กูก็ยังไม่ได้ถ่ายเหมือนกัน โอ้มีคนอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะ ปาคินปาคิน เหนื่อยปะถามยิงเหนื่อยปะ เนม ครับ
เวียงกุมกามนะครับ สร้างเมื่อ หนึ่งแปดสองเก้านะครับ สร้างโดยพญามังรายนะครับ เวียงกุมกามนะล่มสลายลงไปเพราะสาเหตุที่น้ำท่วมนะครับท่วมครั้งสุดท้ายคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เมื่อวันที่สาม สามตุลานะครับ น้ำท่วมในปีห้าสี่แล้วก็หกห้านะครับเนาะ พญามังรายนะครับ เดิมทีนั้นเป็นอยู่เจียงไฮ้ก่อนนะครับอยู่เจียงไฮ้แล้วก็เชียงใหม่นะครับ เพราะว่าในเชียงใหม่นะสร้างในปีหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าเชียงใหม่นะห่างจากเวียงกุมกามแค่สิบปีนะครับ
เหม็น บะหลง บะหลง <laughs> บะหลง
ต่อไปวัดจ้างกัมนะครับเปลี่ยนเป็นกรรมนะครับ
ไม่ละเอาลงนี่ไปดิ
อ่าเดี๋ยวไปที่ป้าเนอะป้าป้าอธิบายให้ฟังนะเนาะ ที่ป้านะครับ โอเคครับเชิญเลยครับ รถเบอร์หนึ่งเนอะเดี๋ยวเราเบอร์หนึ่งเนอะ
มันเป็นอะไรอย่างนะเจ้าบ้านเฮาเนี่ยยังมาวัดหาวัดร้างเยอะนะเจ้าเขาก็บ่ฮู้ได้นะเจ้าเฮาก็หามาฮู้ได้โดยบังเอิญในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะเจ้าคือวิหารการถมวัดการถมตรงเนี้ยนะเจ้าแต่ก่อนฝั่งนี้แถบนี้จะเป็นโรงเรียนวัดจ้างกำเก่านะเจ้าปัจจุบันโรงเรียนได้ย้ายไปแล้วตรงนี้เป็นวัดระหว่างวัดกับโรงเรียนตรงนี้สนามหญ้าสนามหญ้าโรงเรียนไม่สูงขนาดนี้นะเจ้าเป็นสนามหญ้าที่เตี้ยเหมือนที่เรายืนเนี่ยนะเจ้าที่เราหันสูงเนี่ยคือนักโบราณคดีกรมศิลปากรเพื่อเสริมหันแนวกระแปงนะเจ้าซึ่งบริเวณนี้เจ้าทางโรงเรียนจะต่ออาคารเรียนเพิ่มเติมนะเจ้าอาคารชั่วคราวนะเจ้าชาวบ้านได้เข้ามาช่วยกันขุดหลุมเผาปรากฏว่าขุดลงไปปะผ้าพิมพ์ดินเผานักขนาดเลยเป็นปี๊บๆนะเจ้าเปิ้นฮ้องว่าคือแตกนะเจ้าทางกรมศิลปากรขุดครั้งแรกขุดเจอนะเจ้า มีแหวนเงินแหวนทองตัวนะเจ้าประดับอัญมณีนิ้วมือคนเฮาใส่ไปได้เลยวงขนาดใหญ่นะเจ้าแล้วก็เงินขาดกีบเงินเจียงเงินจอกก้อนนะเจ้าแล้วก็มีพระพิมพ์ดินเผาสกุลหริภุญชัยพระองค์พระสามพันสิบสองนะนักขนาดเลยนะเจ้าฐานแท่นแก้วฐานแท่นฐานแท่นแก้วนะเจ้าคือมีพระประธานองค์เดียวนะเจ้าถ้าถามฐานแท่นชุกกะชีนะเจ้าคือมีพระประธานหลายองค์อะนะเจ้าก็คือองค์ใหญ่องค์น้อยที่เต็มมันนะนะเจ้านั่นฐานแท่นชุกกะชีอันนี้ฐานแท่นแก้วมีพระองค์เดียวเนาะสมัยก่อนเปิ้ลจะนิยมนะเจ้า
ขยับมันแน่
ปัจจุบันนี่ก็เหมือนกันถ้าฐานแท่นแก้วน่ะนะเจ้าหรือว่าเจดีย์น่ะเปิ้ลจะบรรจุเข้าของมีค่านะเจ้าข้าวของข้าวของเงินใช้นะเจ้าเครื่องใช้นะเจ้ามีแก้วแหวนเงินทองนะเจ้าพระพิมพ์เป็นเผานะเจ้าก็จะบรรจุปรากฏว่าขุดลงไปไปปะพระพิมพ์นะเจ้าที่ว่าขุแตกนะนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญคือขุดเจอศิลาจารึกตัวเนี้ยนะเจ้าอ่านออกห้าชิ้นด้วยกันลักษณะเป็นหินทรายแดงจารึกอักษรมอญกับภาษาไทยและอักษรสุโขทัยฝาขามรุ่นแรกนะเจ้า เปิ้ลก็อ่านออกมานะเจ้าเป็นเรียงกลุ่มกามนะเจ้าเลยเริ่มขุดจากที่นี่ไปหันเจดีย์ที่โผล่พ้นดินที่ไหนขุดหมดละนะเจ้าปัจจุบันเนี่ยแบบมีอย่างโผล่ละเป็นที่ราบต้องเจาะต้องหากันต่อไปนะเจ้านี่คือจุดแรกที่พบเรียงกลุ่มกามนะเจ้าจุดนี้ก็มีต้นสีมหาโพธิ์ต้นพุ้นนะเจ้าในตำนานเปิ้ลบอกไว้ว่าพญามังรายฮือพระมหาเถระไปนำพานสีมโพจากประเทศศรีลังกาที่นี่ต้นที่หอเนี่ยเป็นแนวเป็นนอกเป็นแขนงต้นไปละนะเจ้าส่วนตรงนี้เป็นหอพญามังรายนะเจ้ารูปเหมือนพญามังรายผู้สร้างเรือกุมกามนะเจ้าถอดรองเท้าขึ้นไปกราบไหว้ขอพรได้ส่วนฝั่งปุ้นนะเจ้าจะมีเจดีย์จังกำสีด้านจากบ้านในวัดจังกำหรือว่าหมู่บ้านจังกำนะเจ้าตามองค์เจดีย์ที่เราหันเนี่ยนะเจ้าไปกราบไหว้สาได้นะเจ้าถ้าได้ลูกอ่ะ ค่ะ
เนี่ยยอดตั้งอย่างวะ ยอดยังอ่ะ
ยอดเหรียญไง
อ๋อน้ำปุ่นก็มียอดเหลี่ยมกัน
อันนั้นบุญวันเกิด
อันใส่มาแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ความจริงก็สำคัญว่าตนรู้จริง คุยโม้โอหัง นั้นก็คือช้างอวดงา
ไอ้ฟอย มึงไม่อยากมาตะกี้
ไปไหว้พระมาขอพร
กะ ขอวันบุญ
แม่นแม่น
มึงขอยังไงวะ
หาขอว่าหารวย
อ่ะมึงเหรอ
สู
โอ้ มึงยิงฮะ ถ้าทายมึงไงพี่ แก
มันขบกันนี่ โอ้ยยก
ยก
เต้ เออสูกันดึงนี่กระบะเนี่ย
ก็ยังมากิน
เสร็จแล้วครับผม
เวลา
เสร็จแล้วครับ
เวลา
เสร็จแล้วครับ
ไป
ไปไปเที่ยวกัน
ปิดหน่อย มือตบมือตบอ๋อนี่หอย นี่บินจะเข้ากล้องกะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อลำปาง เออว่าเห็นบันไดขึ้นสองชั้นก่อนครับ
เหยียบเข้ามาน้องเหยียบมาอีกน้องเหยียบมาอีกข้างหลังนั่งไม่ได้น้องเหยียบอีกค่ะ
พี่พี่ทีมไหนมานะ
เดี๋ยวมาเรียก
อืมปุ่นกูโยนเหรียญโอ้
ไป
นะคะจะเป็นห้องของพญามังรายน้องๆรู้จักพญามังรายกันไหมคะ ไม่รู้จักใช่ไหมอ่าสำหรับห้องนี้เนาะจะมีการ present โดยวิดีโอ ห้า นาที แต่ภายหลังต่อมาเนาะได้เกิดการบูรณะครั้งใหญ่เนาะในช่วงปลายรัชกาลที่ ห้า โดยมีคหบดีชาวพม่าชื่อหลวงโยนกานุสิทธิ์มาเป็นผู้อุปถัมภ์ในการบูรณะในครั้งนั้นค่ะ โดยได้ร่วมทำบุญพระพุทธมหานาถประดิษฐานอยู่ชั้นล่างสุดของฐานเจดีย์ทั้งสี่ด้านค่ะเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดระฆังแบบล้านนา แล้วก็ได้รับอิทธิพลศิลปะจีนเข้ามาด้วยเนาะจะมี การประดับลวดลายคันศึกษาอยู่ในลายช่างกระจกของตัวเรือนธาตุก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีในการสร้างเนาะอิฐบางทีอาจจะเละเนาะ อ่าปูนอาจจะไม่ได้อยู่ในโปรแกรมรถมารถรางที่เราพาที่เขาพาไปเนาะแต่อยู่อีกพื้นที่ตำบลหนึ่งแต่ก็เป็นพื้นที่ของเวียงกุมกามเหมือนกันเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัดหลวงในสมัยก่อนด้วย
เหรอ